ได้เป็น Star Seller ดียังไงนะคะ แล้วใครจะได้เป็น Star Seller บ้าง Etsy มีกฎเกณฑ์ยังไง เดี๋ยวพี่องุ่นจะเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่นTanya เจ้าของแบรนด์ SGinstar นะคะ ที่ขายอยู่ Etsy อเมริกาค่ะ วันนี้พี่องุ่นจะมาบอกว่าร้านที่เป็น Star Seller ซึ่งร้านเราก็ได้รับ Star Seller มาทุกเดือนเลยนะคะ เป็น Star Seller เนี่ยเป็นได้ยังไงนะคะ ก็ Star Seller เป็นเหมือนร้านติดดาว พี่องุ่นเรียกว่าร้านติดดาวเนาะ ก็ Etsy ก็จะให้เป็นดาวสีน้ำเงินนะคะ มาแปะที่ร้านเราว่าร้านเราเนี่ยเป็น Star Seller นะสิ่งที่เขาจะกำหนดว่าร้านเราได้ Star Seller หรือไม่นะคะ อยู่ที่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือการตอบกลับไวนะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาให้เกณฑ์ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติลูกค้าถามมาเมื่อคืนเนาะ เราก็ต้องรีบตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แบบที่สองคือการขนส่งไวมี tracking number นะคะ ก็เป็นการสมมติเรากำหนดการส่งไว้นะ สองอาทิตย์ ใช่ไหมคะ พอครบ สอง อาทิตย์ เราก็ต้องใส่เลข tracking number เข้าไปนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ตรงเวลานะคะ หรือว่าถ้าเราจะต้องเลื่อนจริงๆ อย่างเช่น งานเสร็จไม่ทันอะไรมาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอเลื่อนจากลูกค้าได้ค่ะ ได้อีก ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แบบที่สามคือรีวิว ห้า ดาว ก็คือรีวิวเนี่ยห้า ห้าดาวใช่ไหมคะ เขาก็กำหนดว่าเราต้องได้ สี่จุดห้า ดาวขึ้นนะคะ ถึงจะได้เป็น Star Seller ใน สาม ส่วนนี้นะคะ เป็น Star Seller ดียังไงนะคะ อย่างแรกเลยร้านเราจะขายดีค่ะ เพราะอะไรเนี่ยรู้ป่ะคะ เพราะว่าคนบน Etsy เวลามา search หาของกันนะ เขาก็จะฟิลเตอร์ด้านซ้ายใช่ไหมคะ เขาจะดูร้านที่เป็น Star Seller ว่าร้านไหนที่บริการดีขนส่งดี แล้วก็สินค้ามีคุณภาพ คนให้รีวิวเยอะค่ะ เขาก็จะเลือกดูแล้วก็เลือกช็อปสินค้าร้านนั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามข้อมูลดีๆจากพี่องุ่นนะคะ พี่องุ่นก็จะมาแชร์การขายของบน Etsy คือการสร้างแบรนด์บน Etsy นะคะ ว่าประสบการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่องุ่นมีคอร์สออนไลน์อยู่ สอง คอร์สด้วยกันนะคะ เป็นคอร์ส Etsy Easy คือสอนสร้างแบรนด์บน Etsy นะคะ ไปก็พาไปเปิดร้านแหละบน Etsy เนาะ แล้วก็คอร์สที่สองก็คือ Million Dollar Clothing Brand นะคะ เป็นคอร์สสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าไปขายที่ตลาดต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เขาเรียกว่าเป็นคอร์สสร้างอาชีพเนาะ พี่องุ่นก็จะวิเคราะห์ข้อมูลให้เนาะว่าเสื้อผ้าแบบไหนที่ตลาดต่างประเทศต้องการนะคะ แล้วก็มาช่วยแนะแนวทางในการผลิตสินค้าเพื่อขายไปตลาดต่างประเทศนะคะ ยังไงสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ แอทครูธัญญานะคะ เค อาร์ ยู ที เอ เอ็น วาย เอ นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ